สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำขนมฝักบัว สูตรมั่วนะคะทุกคน ไปดูเลยค่ะว่าจะกินได้ไหม ฟิว อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตัดเอาใบตองนะคะ เอ้ย ใบเตยนะคะ เราก็จะเอาประมาณ 4-5 ใบนะคะ ใครจะเอามากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเรามีไม่เยอะเราก็เลยเอาประมาณนี้ก็พอค่ะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตำตำตำไปเรื่อยๆจนเหมือนในคลิปเลยค่ะ พอเราตำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำใส่ลงไปประมาณแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ หรือใครจะเติมมากเติมน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสัดส่วนแป้งไม่เท่ากันนะคะ นี้เราก็จะใช้มือของเรานะคะ ขยี้ขยี้ขยี้ใบเตยที่เราตำเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆจนน้ำเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ
Wow.
แล้วครั้งนี้นะคะ เราใช้แป้งทั้งหมด 6 ขีดนะคะ หรือใครจะใช้มากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนค่ะ เราก็จะใช้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาตะแกรงนะคะ มาวางไว้บนภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำใบเตยนะคะ แค่ครึ่งหนึ่งของที่เราทำไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้น้ำใบเตยที่สีเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันกับตัวแป้งนะคะ อันนี้เราก็แอบปั้นเล่นนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำใบเตยที่เหลือนะคะ ก็มากรองเอาแต่น้ำเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะไม่เอาเนื้อของใบเตยนะคะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ อันนี้แอบมีใบเตยติดไปด้วยนะคะ แล้วก็หยิบออกไปเลยค่ะ เราก็จะใช้ทัพพีนะคะ บดบดบี้ๆไปแบบนี้เลยค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็เจออีกแล้วค่ะใบตองค่ะ เอ้ยใบเตยค่ะ พูดผิดตลอดเลยเป็นไรเนี่ยฮะ เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะว่าใครจะใส่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เราใส่ใบเตยนะคะ ลงไปเราใส่ไม่เยอะนะคะ เราก็เลยใส่ให้มันพอกินหอมเฉยๆค่ะ เราก็จะใส่จนเราพอใจเลยแหละค่ะทุกคน แล้วก็คนจนเป็นสีเดียวกันเลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะปิดฝาพักไว้นะคะ ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ พอเราพักไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคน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 ให้เนื้อมันเข้ากันก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปทอดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ รอจนน้ำมันเดือดนะคะ แล้วเราค่อยจะเอาแป้งลงไปทอดได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะต้องตีก่อนที่เราจะเอาแป้งไปทอดทุกครั้งนะคะ ให้มันฟูๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองหยอดแป้งลงไปนะคะ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ก็คงต้องกินแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าทำมาสักครึ่งหม้อขนาดนี้นะคะ เราก็จะตักน้ำมันราดนะคะ แล้วเราก็จะแอบแซะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราใช้กระทะใหญ่แล้วใส่น้ำมันน้อยเกินไปค่ะทุกคน และนี่น้องฟิล์มก็จะลองทำดูนะคะทุกคน ตีตีแป้งก่อนนะคะ แล้วก็ตักแป้งใส่ทัพพีมาสักหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไป จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า แล้วก็เสร็จแล้วก็ตักน้ำมันใส่นะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราก็จะให้น้องฟิล์มลองชิมเป็นคนแรกนะคะ สรุปว่าอร่อยค่ะ โอเค เรารอดไป
อีกขออีก
แล้วก็จะทอดจนแป้งหมดเลยนะคะ หรือว่าใครจะทอดไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ แต่นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็เดาเหมือนกันค่ะ วิธีสังเกตของเรานะคะว่ามันสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นก้นพองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตักขึ้นไว้เลยค่ะ แล้วทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย